นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จะเข้าลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จะเข้าคนทา ทาเบิดปี
เปิดแล้ว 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 มัจจาการแว่น เปิดบริการตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นทุกวัน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
มัจจาการแว่นตั้งอยู่ที่ถนนกลางเมือง ใกล้สี่แยกหน้าโรงเรียนมัจจาศึกษา อำเภอมัจจาคีรี ท่านใดที่มีปัญหาสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดเจน
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
ก็ขอเชิญมาตรวจวัดสายตาประกอบแว่นตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ได้ที่มัจจาการแว่นในราคาประหยัดเริ่มต้นเพียง สามร้อย บาทเท่านั้น เรามีกรอบแว่นตาให้เลือกมากมาย พร้อมเลนส์ถนอมสายตา เลนส์ blue block กันแสงสีฟ้าจากจอคอมจอมือถือ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
พร้อมบริการหลังการขายฟรี สอบถามโทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า สาม แปด เก้า เจ็ด แปด
อีหลาคำแพงของอาย
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
อีหลาคำแพงของอายอย่าไปหาลายคือเมียอายนั่นอยู่สิลอยไปหากะยานเมียอายหัวยานเฮานั้นตายทั้งสองโอ้แม่นวลน้องพาอายก่อนเด้อว่างแล้วค่อยเจอกันน้องคำแพง
ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท
ว่างแล้วสิลอยไปเด้อคำแพง
คอม